อ่าครับวันนี้ผมก็แพนเค้กผู้น่าสงสารนะครับผมผมจะมารีวิวเบส Yamaha RBX หก JM Signature John myung แห่งคณะมือเบส Dream Theater นะครับผม หรือที่ติดปากกันก็คือเรียกว่า Yamaha RBX JM วัน อ่านะครับผมตัวนี้ body จะเป็นไม้ Alder นะครับ Alder ปะด้วยปะด้วย Maple quince ลาย quince แล้วก็ส่วนคอเนี่ยจะเป็นคอเมเปิล คอจะเป็นคอเบสเป็นเมเปิลเนี่ยครับหัวหัวหัวเบสก็จะมีลายเซ็นของ อ่าท่าน John myung อยู่ด้วย เป็นล็อตแรกๆครับ Yamaha John myung ที่ผลิตออกมา ครับส่วนคองานอะไรก็ถือว่าทำได้โอเคดีเนี่ยครับ ทำได้โอเคดีเลยสีอะไรก็คือโอเคเยี่ยมเลยครับ กล้องผมอาจจะเน่าหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยเสียงบางทีอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดหน่อย ครับผมก็จะมาอธิบายส่วนของเรื่องปิกอัพ ส่วนของเรื่องปิกอัพเนี่ยก็คือจะมี ตัวนี้จะเป็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงปรับกล้องหน่อย อ่าตัวนี้จะเป็น volume ตัวนี้จะเป็น pan pickup ตัวนี้จะเป็นเพิ่มย่านเสียงเบสตัวนี้เสียงกลางแล้วก็ตัวนี้เสียงแหลม เดี๋ยวผมจะลองปิดทุกอย่างแล้วก็เปิดแต่ volume นะครับ อ่ะฟังเสียงนะครับฟังเสียงคร่าวๆดู ทีนี้ผมจะมาเพิ่มย่านเสียงเบส อ่าทีนี้จะมาเพิ่มย่านเสียงกลางครับผม ทีนี้ก็จะมาเพิ่มแหลมนะครับแหลม ซาวก็จะพุ่งๆบาดเลย ครับก็ลดแหลมไปตรงกลาง sound ที่ผมเล่นก็จะเปิด เอ่อหลักการส่วนตัวในการปรับ sound ตัวนี้ใน ส่วนตัวผมที่ชอบ คือผมจะเปิดเบสหมดกลางหมด แล้วก็เปิดแหลมไว้ตรงกลาง จะใช้ปิกอัพเป็นระบบ Active ตัวนี้สามารถ อ่า volume ตัวนี้คือเป็น volume แต่ว่าตัวนี้คือเป็น pan pickup สามารถถ้าเบา ก็จะเป็น passive แต่ว่าถ้าเปิดก็จะเป็น Active มันสามารถปรับได้กว้างครับ แล้วก็เล่นได้กว้างมากเบสตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าครับราคา คุ้มมากเลยครับดี ในความคิดผมระหว่าง JM วัน กับ JM ทู ตัวนี้เล่นได้กว้างกว่าเยอะเลยครับผม เดี๋ยวลองฟังอ่าปิกอัพเป็นระบบ passive ดู ดูว่า sound จะวินเทจขนาดไหนดูลองฟังกันด้วยนะครับ ทีนี้เราจะปรับเป็น Active ดูสัญญาณมันจะแรงขึ้น เนี่ยครับก็สามารถจะเล่น riff เล่นอะไรได้เป็นเบสเหมาะกับพวกแนวร็อกซะส่วนใหญ่ แต่ว่าก็จริงๆก็เล่นได้กว้างนะครับ ตลาดอะไรเพลงทั่วไปอะไรก็เล่นได้หมด ถ้าเล่นเป็น riff ร็อก ถ้าเปิดแหลมเป็น sound tapping ก็จะโอเคเลย เนี่ยครับ sound slap ก็ถือว่าโอเคครับ โอเคเลยครับ สามารถเดิน groove เดินอะไรสามารถเล่นได้กว้างมาก จะเดินเป็น pattern groove ก็เดินได้นะครับ